ทำไมเราถึงยังสอบไม่ติด สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่ PumdooZa Channel กับพี่ปูค่ะ วันนี้ค่ะพี่ปูมาพูดในหัวข้อว่าทำไมเราถึงยังสอบไม่ติด ในการสอบหรือการทำอะไรนะคะ แต่ละอย่าง ทุกๆอย่างค่ะ จะมีคนที่ตั้งใจ แล้วก็ไม่ตั้งใจ หรือทำไปงั้นๆ ตอนนี้เราคุยกันเรื่องสอบตำรวจเนาะ พี่ปูก็อยากจะพูดถึงการสอบตำรวจแล้วกันค่ะ ในการสอบทุกๆครั้งค่ะ จะมีคนผ่านเกณฑ์นะ โดยเฉพาะตำรวจสายอำนวยการ เกณฑ์ 60% เนี่ยไม่ได้เยอะเลย ส่วนใหญ่จะไม่ผ่าน คนที่ผ่านคือคนส่วนน้อย และคนที่สอบติดคือคนที่ส่วนน้อยมากๆ วันก่อนพี่ปูได้โพสต์ไปเนาะว่า ทุกๆอย่างนะ จะมีเพียง 1% เท่านั้น ที่จะตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นจริงๆ ส่วนอีก 99% ก็อาจจะมาลองข้อสอบบ้าง หรือเพื่อนสอบมาสอบดูบ้างดีกว่า หรือแบบอยากลองสอบดูอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบเนี้ยซะเยอะ แต่คนที่ตั้งใจจริงๆอ่ะสัก 1% สมมุติว่ามีคนสมัครสอบอยู่ประมาณ 100,000 คน คนที่ตั้งใจจริงก็อาจจะแค่สัก 1,000 แบบตั้งใจมากๆนะว่าแบบฉันจะต้องเป็นตัวจริงให้ได้ แล้วทีเนี้ยน้องอ่ะต้องเลือกดูนะว่าน้องอ่ะจะอยู่ใน 1% หรือ 99% เพราะว่า 99% คือคนที่สอบไม่ผ่าน อันนี้หมายถึงเกณฑ์ 60% ก่อนนะ และคนที่อยู่ใน 1% คือคนที่ผ่านเกณฑ์ น้องจะอยู่กลุ่มไหน ถ้าอยู่กลุ่มนี้แสดงว่าการไปสอบครั้งนี้น้องไม่สามารถที่จะสอบติดได้อย่างแน่นอน เพราะว่าเกณฑ์น้องก็ยังไม่ได้ข้ามมาอยู่ฝั่งนี้เลย แต่ถ้าเราอยากสอบติดอยากเป็นตัวจริง เราต้องทำตัวเองให้ข้ามมาอยู่กลุ่มนี้ให้ได้ ก็คือคนที่สอบผ่านเกณฑ์ และ 1% ของทั้งหมด ตั้งใจให้มาก ทุ่มเทให้มาก ช่วงเวลาที่มันน่าเบื่อแล้วก็เหนื่อยที่สุดก็คือช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงที่เราต้องเตรียมตัวสอบ เราต้องทำบ่อยๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ผลลัพธ์มันรออยู่วันที่ 27 นี้ก็คือวันสอบข้อเขียนจริงๆ ไม่มีใครนะที่แบบไปถึงทำแล้วมันได้เลยอ่ะ อย่าไปแบบเทียบกับคนเก่ง คนเก่งหลายๆคนอ่ะ น้องต้องไปดูเบื้องหลังเขานะว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง เขาสอบมาแล้วกี่ครั้ง เขาอ่านมาแล้วกี่ครั้ง ครั้งนี้เขาอาจจะไม่ได้อ่าน แต่ที่ผ่านมาเขาเคยอ่านมาแล้ว อันนี้เทียบกันไม่ได้นะ แต่ว่าช่วงเวลาเนี้ยเหมาะที่สุดแล้วที่จะเตรียมตัวสอบนะคะ เลือกเอาเองแล้วกันว่าจะอยู่ใน 1% หรือ 99% ท้อเหนื่อยพักบ้างเวลา อ่านเนี่ย1สัปดาห์จะ1วันก็ได้ให้ความสุขตัวเองอาจจะไปกินหมูกระทะหรือไปดูหนัง ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้มันผ่อนคลายบ้างเนาะ ส่วนใครที่ทำงานด้วย อ่านหนังสือสอบด้วยก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ เพื่ออนาคตเพื่อครอบครัวเนาะ มีอะไรก็ยังทักทายกันมาได้นะคะที่ คอมเมนต์ด้านล่างนี้ หรือถ้าใครยังไม่มีหนังสือนะคะหรือแนวทางก็สามารถทักพี่ปูมาได้พี่ปูมีจัดทำเป็นอีบุ๊กอยู่นะคะครอบคลุมไว้หมดเลย ทุกวิชานะคะ6วิชาที่เราสอบมีทั้งเนื้อหาข้อสอบแล้วก็เฉลยอย่างละเอียดด้วยยังไงก็ทักไปได้นะคะถ้าสนใจอีบุ๊กก็ที่ Facebook Fanpage PumdooZa ค่ะ